โอเคครับ ก็ สวัสดีนะครับทุกๆคน ขึ้นบทใหม่นะครับเป็นบทที่ 6 เทอม 2เทคโนโลยี DNA ประเมินให้ฟังก่อนว่าบทนี้จะว่า ยากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่าย ก็พูดไปงั้นแหละว่ามันยากมันไม่อะไรหรอกมันก็คือแค่ตั้งใจฟังแล้วเดี๋ยวมันจะมีจุดที่น้องน่าจะงงอยู่ก็คือเรื่องของการโคลนยีน ก็คือการเอาแบคทีเรียมาเลี้ยง แล้วมันจะมี อะไรแปลกๆหลายๆอย่างที่ขอน้องตั้งใจฟังนะครับพี่ จะพยายามพูดให้เข้าใจโอเค เดี๋ยวคนเรียนสดพี่ก็ควบคุมจังหวะให้นะครับส่วนคนที่เรียนออนไลน์ที่บ้านน้องก็ต้องตั้งใจฟังด้วยคนที่ดูคลิปทำตามคำสั่งนะครับพี่สั่งให้ทวนก็ทวนนะ โอเคไม่อยากจะใช้คำว่าสั่งเลยนะครับมันดู ไม่ให้เกียรติกันเท่าไหร่แต่ก็แนะนำว่าถ้าพี่ให้ทวนก็ควรจะทวนคราวนี้เรามาเริ่มอย่างนี้ครับให้มันเกิดความเข้าใจ พี่ว่าเนื้อหาบทนี้เนี่ยเป็นเนื้อหาที่ไฮโซมาก คือไฮโซมาก มากเลยแหละ มากจนขนาดที่ ถ้าน้องเป็นนักเรียนที่มีความคิดสร้างสรรค์ น้องสามารถจะนำความรู้นี้ไปใช้ทำมาหากินได้เลย แต่ว่าน้องต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเพราะว่า มันเป็นเทคโนโลยีดังนั้นอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่เกี่ยวข้องเนี่ยพี่ว่าราคาก็ไม่ธรรมดาหรอกแต่ถ้าเกิดน้องสามารถทำได้เนี่ยแล้วน้องมีไอเดียเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเนี่ย คือเราสามารถในทางอุตสาหกรรมเนี่ยน้องสามารถเอารถคันหนึ่งมาประดิษฐ์มาประยุกต์จากรถที่มันวิ่งบนถนนก็เหาะได้อะไรเงี้ย น้องก็สามารถทำอย่างนั้นกับสิ่งมีชีวิตได้เหมือนกัน อย่างเช่นจากตัวอย่างเนี้ย ปลาปกติมันไม่ควรจะเรืองแสงอะจริงๆ ปลาปกติมันไม่ควรจะเรืองแสง ปลาทั่วไปที่น้องเห็นนะ ทั่วไปนะพูดถึงทั่วไปนะไม่นับถึงคนที่ชีวิตแม่งผาดโผนเจอโลกมหัศจรรย์นะครับปลาทั่วไปไม่ควรจะเรืองแสง สิ่งที่เราเห็นในการเรืองแสงได้เนี่ย ก็คือน่าจะเป็น แมงกะพรุน เรืองแสงได้ โอเคการเรืองแสงมีประโยชน์ยังไง การเรืองแสงก็น่าจะช่วยให้เราสังเกตมันชัด เพราะถ้าเกิดว่ามันเรืองแสงได้เราก็จะสามารถรู้ว่ามีมันอยู่ และการที่มีมันอยู่ มากหรือน้อย ปริมาณของแสงสว่างหรือการเรืองแสงก็ จะมีปริมาณผันตามหรือว่า ขึ้นกับจำนวนเช่นถ้ามีปลาเรืองแสงเยอะ ในน้ำก็จะเรืองแสงเยอะถูกไหม ถ้าปลาเรืองแสงมันน้อย ในน้ำก็เรืองแสงน้อย แล้วปลามากปลาน้อยมันเกี่ยวกับอะไรมันก็เกี่ยวกับการดำรงชีวิตไง ของมันถูกไหม แต่ว่าการเรืองแสงนี้เนี่ย ไอการเรืองแสงเนี่ยเขาก็เลย ก็บอกว่าแมงกะพรุนเนี่ยมันจะเรืองแสงเมื่อไหร่มันไม่เรืองแสงตลอดนะมันเรืองแสงก็ต่อเมื่อมันต้องอยู่ ในแหล่งอาศัยที่เป็นพิษ ถ้ามันอยู่ในแหล่งอาศัยที่เป็นพิษมันก็จะเรืองแสง โอเคไหม ดังนั้นการเรืองแสงจึงเป็นตัวบ่งชี้ว่าแหล่งน้ำนั้นมีพิษหรือเปล่า แต่แมงกะพรุนอยู่ในทะเล คือถ้าน้ำในทะเลเป็นพิษมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับมนุษย์เราสักเท่าไหร่มันก็เกี่ยวแหละแต่ว่าคงยังไม่เดือดร้อนทันทีอ่ะ ถ้าน้ำทะเลเป็นพิษเราเดือดร้อนแน่แต่คงไม่ทันทีแต่เกิดน้ำจืดเป็นพิษเราก็น่าจะเดือดร้อนเร็วกว่าเพราะว่าน้ำจืดเอามาทำเป็นน้ำดื่ม ถ้ามันเป็นพิษ มันก็จะส่งผลต่อเราทันที ดังนั้นมนุษย์ก็เลยอยากจะรู้ว่าแหล่งน้ำไหนเป็นพิษหรือเปล่า ก็เลยง่ายเลย แต่ คือที่พี่พูดหมายความว่าแสดงว่าไอ้แมงกะพรุนเนี่ยถ้ามันอยู่ในน้ำที่เป็นพิษเนี่ยมันจะเรืองแสง ถูกต้องไหม แต่ปัญหาไอ้แมงกะพรุนเนี่ยเสือกอยู่ในทะเลไง และที่เราอยากจะรู้ว่าน้ำเป็นพิษหรือเปล่าคือน้ำจืด แล้วที่อยู่ในน้ำจืดเนี่ยมันคงไม่ใช่แมงกะพรุน มันคงเป็นปลาทั่วไปเนี่ยปลาซิวปลาสร้อยที่น้องรู้จักนี่แหละ แล้วทำยังไงที่จะมีสิ่งมีชีวิตที่สามารถบ่งชี้แหล่งน้ำได้ว่า เมืองจะมีพิษหรือไม่มีพิษ ในเมื่อไอตัวที่จะสามารถบ่งชี้การมีพิษหรือไม่มีพิษมันก็คือการเรืองแสงของแมงกะพรุนซึ่งมันอาศัยในทะเล น้องก็บอกว่าเอาก็เอาแมงกะพรุนมาเลี้ยงในน้ำจืดดิมึงจะบ้าเหรอ เหมือนมึงเอาปลาไปบินแล้วเอานกไปว่ายน้ำอ่ะ มันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ คุณสมบัติมันไม่ได้เอื้ออำนวยให้มันทำแบบนั้น โอเคไหม น้องว่าเอางั้นเอาปลาน้องก็ไปคุยกับแมงกะพรุนในเมืองแสงได้ไงสอนกูด้วย เดี๋ยวกูจะมาว่ายในน้ำจืดไอ้บ้า ทำอย่างนั้นไม่ได้ โอเคในโลกความฝันพอไหวโลกความจริงเนี่ยมันมีเงื่อนไขที่เป็นข้อจำกัดพอสมควร อันนี้พอเข้าใจสตอรี่ที่ไล่ฟังไหม แต่มนุษย์ก็ยังไม่จบอ่ะมนุษย์ไม่จบหรอกมนุษย์ไม่มีทางจบ เอางั้นเอาปลาไปผสมพันธุ์กับแมงกะพรุนเลยไอ้บ้า มันอาจจะได้นะแต่ว่าสัตว์ที่มันต่างสปีชีส์กันเนี่ย มันอาจจะได้ลูกมันจะเป็นหมันน่ะ มันก็คงจะได้ปลากระพรุนตัวเดียวอ่ะ คือชื่อปลากระพรุนอ่ะฝูงหนึ่งอ่ะสมมติว่าเอาปลาตัวผู้แมงกะพรุนตัวเมียใช่ไหมเอาปลาตัวผู้ไปซ้ำแมงกะพรุนตัวเมียปึ้งออกมาเรียบร้อยโอเค ได้เป็นปลากระพรุนออกมาเป็นสักฝูงหนึ่งสัก200ตัว แต่เมื่อมันผสมพันธุ์ข้ามสปีชีส์มันมีเงื่อนไขอยู่ว่ามันต่างสปีชีส์กันมันผสมพันธุ์กันได้นะครับ มันผสมพันธุ์กันได้มันสามารถปฏิสนธิได้แต่ลูกหลานออกมาจะเป็นหมัน เป็นหมันก็ไปต่อไม่ได้ เอาแค่นั้นสิพี่เฮ้ยแหล่งน้ำไม่มีแค่บ่อน้ำบ้านมึงนะ แหล่งน้ำทั่วประเทศมึงจะปลาแค่200-300ตัวแล้วก็แบ่งกันใช้จังหวัดละตัว แม่งสระใหญ่ขนาดนั้นมึงเอาปลาตัวนึงไปเรืองแสงมึงจะเห็นที่อะไรใช่ไหม เพอมันเรืองเต็มที่มันยังไม่เห็นเลย ก็เลยอย่างเงี้ยมันก็มีข้อจำกัดอยู่แบบนี้ของดีที่เราอยากจะใช้เสือกอยู่อีกที่หนึ่ง อยู่ในแมงกะพรุน ซึ่งมีของดีมากสามารถตรวจสอบการมีพิษหรือการเป็นพิษของน้ำได้ แต่เราเนี่ยเสือกใช้น้ำจืด มันก็เลยต้องหาวิธี มนุษย์ก็เลยง่ายเลยคราวนี้ คือตอนนี้การผสมพันธุ์ทำไม่ได้แล้ว ถูกไหมเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งมีชีวิตคนละสปีชีส์กันมันทำไม่ได้ ต่อให้น้องทำได้มันก็เป็นหมัน ปริมาณก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้จริง อ่านทันไหมฮะ โอเค ก็เลย พอเทคโนโลยี DNA มันก้าวหน้าขึ้นมาก็ง่ายเลย ก็ได้คำตอบว่าไอ้แมงกะพรุนมันเรืองแสงได้เนี่ยเป็นเพราะมันต้องสามารถสร้างโปรตีนเรืองแสงได้ แล้วสร้างโปรตีนเรืองแสงได้มันก็ต้องมียีนในการสร้างโปรตีนเรืองแสงได้ก็ไปเอายีนตัวนั้นมาดิ ไปเอายีนมา ไม่พูดเรื่องการผสมพันธุ์นะเอายีนเลยครับเพราะไงโครงสร้าง DNA ของแมงกะพรุนกับโครงสร้าง DNA ของปลาตัวนั้นเนี่ย DNA ซึ่งเป็น DNA ซึ่งอยู่บนโครโมโซม มันก็ต้องมียีนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ DNA เนี่ยยังไงโครงสร้างมันก็เหมือนกันมันก็คือโพลีนิวคลีโอไทด์ถูกไหมครับ โอเค สองสายหนึ่งเส้นใช่ไหม DNA สองสายหนึ่งเส้น เพราะมันไม่ได้ง้อนี่ว่าใครเป็นใครนี่เวลาจก DNA น้องกับจก DNA พี่มาวางกันเราอาจจะมีลำดับนิวคลีโอไทด์ต่างกันแต่โครงสร้างเหมือนกันคือเป็นโพลีนิวคลีโอไทด์ถูกไหมครับซึ่งเกิดจากนิวคลีโอไทด์แต่ละตัวมาต่อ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 กันถูกไหมแล้วก็เป็นเบสซึ่งมันไม่ได้มีความแตกต่างอะไรอีกแล้วนี่ตอนนั้นมันแค่ต่างลำดับถูกไหมฮะ เหมือนกับน้องเป็นเบส A T C G อย่างเงี้ยของพี่เป็นอีกตัวหนึ่งก็มันต่างแค่ลำดับนึกออกไหมแต่มันไม่ได้ต่าง structure โครงสร้างมัน เห็นไหมฮะ มันก็เหมือนบ้านสองหลังที่สร้างมาพร้อมกันอ่ะหลังหนึ่งทาสีแดงหลังหนึ่งทาสีน้ำเงิน โดยตัวโครงสร้างมันเหมือนกันแต่ว่ามันต่างแค่ตัวลำดับของมันแค่นั้นเอง อันนี้ตามทันไหมฮะ พี่แค่บอกว่าแมงกะพรุนสปีชีส์หนึ่ง ปลาก็เป็นอีกสปีชีส์หนึ่งปลาน้ำจืด แต่พอเราส่องไปใน DNA เนี่ยมองเข้าเป็นบอกไม่ได้จริงว่าใครคือปลาหรือแมงกะพรุนเพราะหน้าตามคล้ายกันมันเหมือนรางรถไฟอะ รางคู่ไหมแล้วก็มีสายพาดอย่างเงี้ย ก็ง่ายนิดเดียวก็แค่ คิดให้ออกหาให้เจอว่าไอ้แมงกะพรุนเนี่ย ที่มันสามารถเรืองแสงได้เนี่ยการเรืองแสงได้คือเป็นฟีโนไทป์หรือเป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นถูกไหมครับลักษณะของมันที่เรืองแสงได้ต้องเกิดจากตัวโปรตีนที่มันสังเคราะห์ขึ้นมา และโปรตีนนั้นเนี่ยอะไรเป็นตัวควบคุมมันออกมาคำตอบคือยีนไง เราก็ไปหาว่าไอ้ยีนที่สามารถสร้างโปรตีนเรืองแสงได้มันอยู่ตรงไหนของมัน ไปหาให้เจอถูกไหมฮะพอไปหาเจอปุ๊บก็ตัดยีนนั้นออกมาเลย ตัดยีนนั้นแล้วก็ไปใส่ในปลาเลยไปใส่ใน DNA ของปลา ไอ้ปลาเฮี้ยเนี่ยพอถอดรหัสมาก็จะมีรหัสของยีนที่สามารถสร้างโปรตีนเรืองแสงได้ทันที มันก็จะเรืองแสง เข้าใจใช่ไหม หลักการแค่นี้ นั่นแปลว่าถ้าเกิดน้องอยากจะสร้างสายพันธุ์เฮี้ยอะไรก็ตามแต่ถูกไหมฮะน้องก็ทำได้แล้วนี่ โอเค น้องก็ไปดูว่าน้องอยากได้อะไรล่ะตอนนี้เขาสามารถทำให้ไอ้มะเขือเทศที่ไม่สามารถปลูกเมืองหนาวได้เนี่ยสามารถทนหนาวได้ คือเราอยากได้มะเขือเทศ อยากไปอยู่เมืองนอกอยากจะทำฟาร์มมะเขือเทศแต่ไอ้มะเขือเทศอยู่เมืองไทยมันเป็นมะเขือเทศเขตร้อน ไปปลูกเมืองนอกมันก็คงจะงอกแหละแต่ว่ามันจะไหวหรือเปล่าอากาศอุณหภูมิขนาดนั้นเหนือไหม เขาก็เลย ไปเอายีนทนหนาวของปลาขั้วโลกหรือปลาเหี้ยอะไรก็ตามแต่มันต้องมียีนทนหนาวอะเพราะน้ำตรงนั้นมันหนาวมากนะเว้ยถ้าเกิดมันไม่สามารถทนหนาวได้มันก็แข็งตายไปแล้วไงก็ไปตัดเอายีนของปลาซึ่งมีความสามารถในการทนหนาวอะแม่งตัดใส่ในมะเขือเทศเลย โอ้โหกลายเป็นมะเขือเทศโอ้โหคราวนี้ทรงพลังเลยโอเคคือยืนตอนหิมะตกถ้าจะเป็นซันตาคลอสอะ คือทนหนาวได้อะ มันก็สามารถทำให้พืชที่อยู่ในเขตหนึ่งสามารถไปเติบโตอีกเขตหนึ่งได้เห็นไหมเราสามารถเอาไปใช้ในการเกษตรได้ด้วย น้องอยากได้อะไรล่ะคราวนี้ สนุกละ เอายีนลิซ่าแบ็คพิงค์ไหม ไปเอาเซลล์ลิซ่าหน่อยแล้วก็ไป เอา DNA มาใช่ไหมมาโคลน DNA ได้หลายอย่างไล่ล้าน DNA ก่อนแล้วก็มาศึกษาดูว่า ยีนตัวไหนว่าทำให้คนเต้นเก่งแต่ก็ไม่ใช่หรอกมันคือทักษะมันคือความขยัน อะไรอย่างเงี้ยพี่เลยบอกว่าบทนี้มันก็เลยว้าวอ่ะสำหรับพี่มันคือว้าวแบบโอ้ นี่เราก็เลยแต่เราก็ยังไม่ กำลังจะคิดไปพูดเรื่องพระเจ้าไม่เกี่ยวหรอกขี้เกียจพูด เดี๋ยวโดนพระเจ้าลงโทษ เพราะว่ามีคนบอกว่าทุกอย่างเนี่ยพระเจ้าสร้างไง แต่มนุษย์ก็เอามาดัดแปลงได้แล้วตอนนี้ โอเคแต่คำถามก็คือแล้วใครสร้างยีนนั้นละมันก็ต้องมีคำถามอีกอ่ะคุณแค่ไปย้ายยีนถูกไหมคุณแค่ไปย้ายยีนแต่ใครสร้างยีนอ่ะมันก็มีคำถามต่อเนื่องอีก โอเคพูดเกินไปเพื่อให้คนที่กำลังเม่อๆอยู่ลองสนใจหน่อย ไม่ได้เรียนเพื่อใหญ่น้องไปสอบนะมันเป้าหมายแค่นั้นมันดูน้อยไปไม่มันดูไม่น่าสนใจ มันดูไม่น่าสนใจ นะครับโอเคคราวนี้ที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็ตามนี้เลยครับ ก็ไอเรื่องปลาเนี่ยก็คือที่เรืองแสงได้เนี่ยคือก็ไปเอายีนเรืองแสงของแมงกะพรุนมา แสดงว่าพอปลานี้มีความสามารถเรืองแสงนั่นแปลว่าถ้าเราเลี้ยงมันในน้ำจืดแล้วน้ำจืดนั้นเนี่ยยังไม่มีสารพิษมันก็ไม่เรืองแสงแต่พอวันดีคืนดีวันไหนมันเรืองแสงขึ้นมารู้เลยว่าน้ำมีสารพิษละ โอเคไหมเราก็จะสามารถหาวิธีในการจัดการได้กับน้ำนั้นเพื่อให้มันกลับมาสู่ความเป็นปกติของมัน อันนี้ตามทันไหมครับไอเดียโอเค โอเคหน้านี้ผ่านนะไปอ่านเองได้แต่ว่าโดยรวมๆพี่ก็เล่าอย่างนี้นะครับนี่คือโครงสร้างของเนื้อหาที่เราจะเรียนกันเหมือนเดิมนะครับ คำถามสำคัญจุดประสงค์การเรียนรู้ยังมีความสำคัญอยู่แต่พี่ก็ไม่ได้เน้นเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องสอนหมดอยู่แล้วนะครับทั้งหมดนี้ คราวนี้ทดสอบความรู้ก่อนเรียนพี่ก็เก็บข้ามไปก่อนนะครับความรู้ก่อนเรียนยังไม่มีแต่ทีนี้จะตอบก็ได้นะสักข้อก็ได้นะลองดูนะว่าตอบถูกพี่นะโพลีนิวคลีโอไทด์2สายที่มาเข้าคู่กันใน DNA นึกภาพตามนะฮะก็ต้องมีความรู้ DNA ก่อน และต้องมีความรู้เรื่องนิวคลีโอไทด์แล้วต้องมีความรู้เรื่องโพลีนิวคลีโอไทด์ก็คือเอานิวคลีโอไทด์มาต่อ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  โอเคพอ2สาย1เส้นเข้าคู่กันเป็น DNA จะมีทิศทางตรงข้ามกันและมีลำดับเบสเป็นเบสคู่สม complementary base pair ใช่หรือไม่อ่ะ ใช่ไหมครับ ถูกฮะใช่ครับมั่นใจตอบถูกเลยครับ ถ้าเรามีความรู้แล้วก็ตอบได้เลยฮะก็ถูกโอเคน้องก็ตอบถูกไปจบไม่มีอะไร แต่นั้นพี่ก็ข้ามไปนะ เดี๋ยวค่อยมาทำทีเดียวให้น้องลืมๆหลายๆบทก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะพูด อันเนี้ยสักครั้งหนึ่งพูดทุกบทให้ฟังเลยทีเดียวเลย โอเค25บทให้มันรู้ไปว่า25บทเนี่ยถ้ามีบทละประมาณ 7-10 ข้อก็มี250ประเด็นน่ะ ดูซิว่าน้องจะตอบถูกไหมนะครับคราวนี้มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับเข้าเนื้อหาเขาบอกว่าในอดีตเนี่ย การปรับปรุงพันธุ์ keyword นะฮะการปรับปรุงพันธุ์ การปรับปรุงพันธุ์พืชและสัตว์ ในอดีตแปลว่าเทคโนโลยีไม่ก้าวหน้าเว้ย เขาใช้วิธี คัดเลือก ทำยังไงง่ายมาก หาพ่อแม่ แล้วไปดูลักษณะของพ่อแม่แล้วถามใจตัวเอง ว่าอยากได้สิ่งมีชีวิตชนิดใหม่เนี่ย มีลักษณะที่ต้องการอย่างไร เช่น ดูตัวอย่าง นี่คือ ข้าวโพด ส่วนว่านี่คือต้นพ่อพันธุ์นี่คือต้นแม่พันธุ์เวลาเขาพูดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยต้องรู้นะฮะเขากำลังผสมมันเข้าด้วยกันนะฮะพ่อพันธุ์เนี่ยแปลว่าไปเอาเรนู หรือไปเอาเรนูหรือไปเอารังไข่มา เอาสนใจเกสรตัวผู้หรือตัวเมียดีกว่า ใช่แปลว่าไอ้ต้นพ่อเนี่ยเราก็สนใจเกสรตัวผู้มันส่วนต้นแม่คือสนใจเกสรตัวเมียเข้าใจไหมนี่คือความหมายของผู้กับเมีย เข้าใจเนาะโอเค แล้ว ปรากฏว่าลักษณะที่ปรากฏ4ลักษณะเรื่องความสูงเรื่องขนาดฝักเรื่องความหวานเรื่องความทนทานต่ออากาศแล้งปรากฏว่า ไอ้ต้นพ่อเนี่ย สูง ฝักใหญ่ หวานน้อย ทนแล้งคือน้องต้องคิดได้ว่าข้าวโพดเนี่ยถ้าน้องอยากจะผลิตมันแล้วขายให้ได้ราคาดีหรือผลผลิตสูงเนี่ยน้องควรต้องเลือกลักษณะใน4ข้อนี้ว่าน้องสนใจอันไหนของมันนะ ต้นสูงเอาไหมนึกข้าวโพดนะต้นสูงเป็นเปรตเลยฮะเอาสูงเท่ามะพร้าวเลย น้องว่าน้องเอาไหม ทำไมอ่ะ โอ้โหมึงจะเด็ดฝักยังไง ถูกไหมมึงต้องเอารถกระเช้ามาถูกไหมฮะแล้วกว่าจะเด็ดแต่ละอันแต่ละอันโอ้โหกว่าจะย้ายแต่ละต้นแต่ละต้น เข้าใจใช่ไหมฮะแปลว่าลักษณะนี้เนี่ยมันมีอยู่แต่เราเอาไม่เอา กูไม่สนกูไม่สนอันนี้ ต่อไปฝักใหญ่สนไหมข้าวโพดฝักใหญ่ ฝักเท่าข้อตีนอะ ใช่ไหมแดกทีเหมือนแดกตีนอะ เอานะถ้าเอาก็ว่าเฮ้ยกูสนใจฝักใหญ่เว้ยกูอยากได้ข้าวโพดฝักใหญ่เว้ยเฮ้ยหวานน้อยเว้ยกินไปยังไม่รู้ว่าแดกอะไรเลย ลิ้นถามอะลิ้นถามอะลิ้นถามมึงแดกที่อะไรกันมาเนี่ยโอเคหวานน้อยไม่เอาเว้ย ทนแรงเอาไหมข้าวโพดทนแรงได้ ถ้าทนแรงได้แปลว่าใช้น้ำน้อย ถูกไหมปลูกไงเดี๋ยวก็โตเดี๋ยวมันก็หาน้ำแดกเองอ่ะถูกไหมฮะมันหิวมามันก็เดินออกมากันในบ้านเราเปิดตู้เย็นแดกน้ำเอง ไม่ขนาดนั้นนะต้นข้าวโพดมีเอเลี่ยนนะ ทนแล้งเอาอันนี้คือเอาที่ขีดคือเอาอยากได้แบบนี้เวลาน้องไปดูต้นพ่อคือต้นพ่อก็คือสนใจที่จะเอาเกสรตัวผู้มาน้องก็เห็นว่าเอ้ยมันมีสี่ลักษณะแต่ว่ากูไม่สนใจ2แต่กูสนใจ2อ่ะ โอเคพอดูของแม่พันธุ์บ้าง ต้นเตี้ยเอาไหม ต้นแบบตะคุ่มตะคุ่มใช่ไหม เรียกว่าแต่ก่อนข้าวโพดเนี่ยต้องเอื้อมเด็ดใช่ไหมอันนี้คือก้มเด็ดก้มเด็ดก้มเด็ดโอเคไหมบางทีเราก็จ้างเด็กประมาณสัก4 ขวบมาเด็ดข้าวโพดแทนเรา นะเพราะต้นมันไม่สูงมากใช่ไหมใช้แรงงานเด็กไปเลย นะครับ ต้นเตี้ยต้นเตี้ยชอบฝักเล็กไม่ไหวจริงหวานมากอันนี้เอาหวานมากกินแล้วถูกใจนะลูกค้าชอบไม่ทนแรงไม่เอาเดี๋ยวเวลาวันฤดูกาลไหนแม่งฟ้าฝนไม่เป็นใจขาดน้ำขาดท่ามาตายหาใส่กูอีกถูกไหมฮะโอเคต้องมาเผาซากเผาซังทิ้งอีกโอเคครับพอน้องเห็นแบบนี้ปุ๊บแสดงว่าเขาบอกว่าให้น้องคัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีลักษณะน้องต้องการแปลว่าน้องดูพ่อพันธุ์ปุ๊บน้องเล็งและกูต้องการ2ลักษณะนี้ของแม่พันธุ์กูก็มีอีก2ลักษณะซึ่งไม่เหมือนพ่อพันธุ์แต่ว่าถ้าน้องเมื่อไหร่น้องสามารถมีข้าวโพดต้นเตี้ยฝักใหญ่หวานมากทนแรงได้แปลว่ามึงชนะแน่ มึงสามารถปลูกข้าวโพดสายพันธุ์นี้แล้วมึงก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวง่ายเพราะต้นมันเตี้ย มึงสามารถได้ผลผลิตสูงเพราะฝักเป็นไงฝักมันใหญ่แล้วมึงสามารถถูกอกถูกใจลูกค้าเพราะเป็นไงครับโอ้โคตรจะหวานเลยโอเคเผลอๆเด็ดข้าวโพดแทนน้ำตาลตอนกินกาแฟชงเข้าไปนะฮะชงข้าวโพด โอเคแล้วทนแรงได้ด้วยทนแรงแปลว่าปลูกที่ไหนก็ได้อะไม่ต้องรอฟ้ารอฝนนะมีน้ำเล็กๆน้อยๆมันก็โตได้แล้วแปลว่าสายพันธุ์นี้เราเอาดังนั้นพอน้อง คัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีลักษณะต้องการ คือแปลว่าตัวพ่อพันธุ์เนี่ยไม่ใช่ต้องดีทั้งหมดนะครับพ่อพันธุ์ไม่จำเป็นต้องดีทั้งหมดแม่พันธุ์ก็ไม่จำเป็นต้องดีทั้งหมดเข้าใจใช่ไหมเพราะเราจะหาที่ดีที่สุดทั้งหมดในต้นเดียวกันมันไม่มีเพราะเรากำลังทำการปรับปรุงพันธุ์อยู่ตอนนี้เรากำลังสร้างสายพันธุ์ใหม่ เห็นไหมฮะ จากนั้นเนี่ยน้องก็ผสมเลยผสมพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ แล้วได้ลูกที่มีลักษณะหลากหลายคือมันจะได้เองครับไอ้ลูกเนี่ยได้ลูกลักษณะหลากหลายแน่นอนครับเพราะว่าตามหลักการของเมนเดลมันมีกฎ2ข้อคือกฎการแยกกับกฎการรวมกลุ่มอิสระถูกไหมครับมันก็สลับยีนไปสลับยีนมาสลับอัลลีนไปสลับอัลลีนมาถูกไหมครับโฮโมโลกัสโครโมโซมเนี่ยก็ย้ายฝั่งแลกเปลี่ยนกันมั่วเลย พอมันได้ลูกมาผสมกันเสร็จปุ๊บแม่งได้เม็ดมาเยอะเลยคราวนี้ส่วนได้ข้าวโพดมาฝักหนึ่งก็เราก็ต้องไปปลูกไหมไปปลูกแล้วต้องนั่งดูอีก ว่าจากที่เคย มี D2 มีต้นไหนบ้างที่มี D3 อ่ะ D3 อย่างอ่ะ โอเคไหม หรือ D4 อย่างก็เอาเลย ถ้าต้นไหนโตมาโอ้โหไปดูฝักอวบมากไปดูต้นเตี้ยมากโอเคไปชิมปุ๊บโอ้โหแม่งโคตรหวานเลย โอเคนะ แล้วก็แบบปลูกปุ๊บไม่รดน้ำแม่งเลยเฮียยังโตดีอีก ไอ้เฮียเนี่ยมีดีสี่ลักษณะ โอเคเก็บเม็ดนั้นเอาไว้ เห็นไหมครับแล้วทำการผสมใหม่ โอเคไปปลูกให้มันโตแล้วก็ผสมใหม่ จนกว่าไม่ว่าจะผสมไอ้ต้นสายพันธุ์นี้กี่รุ่นออกมาทรงนี้ตลอดเลยก็คือต้นเตี้ยฝักใหญ่หวานเจี๊ยบ แล้วก็ทนแล้ง ไม่ว่าจะปลูกกี่รุ่นออกมาผสมปลูกกี่รุ่นออกมาทรงไม่เปลี่ยนแล้ว มึงได้สายพันธุ์ใหม่ละ เข้าใจที่พูดไหมแต่ถามว่าจะทำแบบนี้ได้กว่าจะได้เหนื่อยไหม ไอ้เฮียข้าวโพดไม่ได้โตแบบเหมือนถั่วงอกนะ กว่าจะปลูกได้เนี่ยกว่าจะรอได้เคยทำการเกษตรไหมเวลาเราเรียนเกษตรตอนป.6 อ่ะ ไม่ให้ปลูกข้าวโพดอ่ะกว่าจะโตได้แต่ปลูกต้นเทอมอะโตปลายเทอมอ่ะ 3-4 เดือนของพี่อ่ะโอเค ไม่มีอะไรมากปลูกให้ต้นสวยๆไว้เวลาจะส่งอาจารย์ก็ไปซื้อฝักในตลาดมาส่งอาจารย์ รับรองว่างามแน่ ทำอย่างนั้นตลอด โอเคนะ คือพี่เวลาอาจารย์ให้ทำการเกษตรแม่งบ้าพลังชอบทำอะไรที่มันเกินเหตุ เวลาเขาทำร่องปลูกผักเนี่ยเขาก็สูงมาจากพื้นสักฟุตใช่ไหมของพี่สูงเป็นเมนเลย สูงเป็นเมนเลย สูงไว้ก่อนสูงไว้ก่อน โอเคอ่ะคราวนี้กลับมาดูต่อ เขาบอกว่าแล้วค่อยคัดเลือกไงจากนั้นก็คือคัดเลือกลูกที่มีลักษณะตามต้องการ อันนี้พอเข้าใจสตอรี่ไหมโอเคแต่กว่าจะทำแบบนี้ได้และได้ข้าวโพดที่บอกตามลักษณะต้องการเนี่ยโหเหนื่อยฮะเหนื่อยมาก ใครจะทนไหวอ่ะแต่มันก็มีคนทำอยู่แล้วแหละไอ้คนที่เขาจะเลือกสายพันธุ์แต่นั่นคือเป็นความรู้ในอดีต ทำกันแบบนี้ เข้าใจนะ แน่นอนน้องต้องเข้าใจว่าการทำแบบนี้เนี่ยน้องต้องเอาข้าวโพดพันธุ์ไอตัวพ่อก็ต้องข้าวโพดไอตัวแม่ก็ต้องเป็นข้าวโพดถูกไหมครับแล้วมันก็ควรจะต้องเป็นข้าวโพดสปีชีส์เดียวกันด้วย เพราะถ้าเกิดมันคนละสปีชีส์กันแปลว่าอะไรมันอาจจะผสมพันธุ์กันได้นะครับแต่ลูกมันเป็นอะไรฮะเป็นหมันครับมันก็ได้ฝักนั้นฝักเดียวแล้วฮะ โอเคแล้วก็นั่งภูมิใจแล้วก็ใส่กรอบอัดแขวนแทนพระเลยไอ้เหี้ยคงไม่มีรุ่นไหนจะเหมือนรุ่นนี้แล้ว เข้าใจที่พูดไหมฮะดังนั้นมันมีข้อจำกัดว่าการทำแบบอดีตคือหนึ่งมันต้องเป็นสายพันธุ์เดียวกันคือเป็นสปีชีส์เดียวกันแต่มันแค่ต่างลักษณะเหมือนเราเนี่ยน้องกับพี่เนี่ยเราสปีชีส์เดียวกันนะฮะโอเคไหมแต่ว่าลักษณะที่ออกมาของเราไม่เหมือนกันครับ แต่เราสามารถจะถ่ายเทลักษณะกันได้ถูกไหมครับ โอเค อย่างเช่นเอ้ยพี่ชอบไอ้เบสเนี่ยไอ้เบสเป็นคนที่หลับง่ายเพราะเป็นคนหลับยาก สายพันธุ์พี่หลับยากมากโอเคแม่พี่เนี่ยตอนตั้งท้องพี่เนี่ยตีดัมมี่จนถึงตี 5โอเคส่วนพ่อพี่ก็เที่ยวคาราโอเกะกว่าจะกลับบ้านตี 2อ่ะทำให้บ้านพี่เนี่ยสายพันธุ์เป็นคนนอนดึกไงแล้วพี่ว่าเฮ้ยไอ้เบสมีสายพันธุ์แบบหลับง่ายเว้ยเฮ้ยกูอยากได้สายพันธุ์นี้เฮ้ยเบสเรามา กันไหม ถามไอ้เบสกันไหมเราจะได้สายพันธุ์ที่แบบว่า จะกดสวิตช์ตื่นตอนไหนหลับตอนไหนก็ได้อะอย่างเช่นสอนพี่กดปุ๊บ โอเคไหมกดปุ๊บเฮ้ยตื่นตัว ได้สายพันธุ์ใหม่ โอเคแต่กว่าจะผสมกันได้เนี่ยกว่าทรายกับเบสจะผสมกันได้ปึ้งเนี่ยออกมาเป็นเซตเนี่ยสมมติว่าลูกชายชื่อเซต ทรายกับเบสเป็นลูกชื่อเซตออกมา <laughs> น้องเซตอะ น้องเซต รู้เลยน้องเซตลูกใครลูกพี่ทรายกับลูกพี่เบส ชื่อน้องเซต กูว่าไม่รู้เซตหรือแซดอะไรคราวนี้ โอเค แล้วกว่าจะโตมาสืบพันธุ์ได้อะไอเซตตัวนี้มันต้องอายุต้องอย่างน้อย13 14เพราะมันเจริญพันธุ์อะถูกไหมฮะต้องรอ13 ปีอะ โอเคไหม แล้วต้องเอาไอเซตเนี่ยไปผสมกับใครอะถ้าไอเซตเป็นผู้หญิงก็ต้องผสมกับไอสายต่อ เอาหรือถ้าเกิดว่าคือต้องออกไอเซตมา2คนอะ หรือออกไอเซตมา2คนและไอเซต1ไอเซต2ต้องผสมกันอะ self fertilization อะ เอาถูกไหมอะพอผสมกันปุ๊บเนี่ย มันก็จะออกรุ่นต่อไปมาโอเค แล้วเราก็มาดูว่าไอ้รุ่นนี้มันได้ยังวะที่แบบกดปุ๊บหลับกดปุ๊บตื่นอย่างเงี้ย ถ้ายังไม่ได้ผสมมาอีกอะแต่ละ generation 13 ปี 13 ปี 13 ปีกว่าจะเจริญพันธุ์ได้อะ ทำไปสัก6รุ่นอะ13 คูณ 6 78 ปีอะ ไอ้ทรายกับไอ้เบสตอนนี้อายุสตาร์ทอยู่ที่ประมาณไอ้เบส20ไอ้เบส17ไอ้ทราย46มึงบวกอีก78 ปี68 78 ปีอะ78มาเมื่อกี้ เท่าไหร่วะเมื่อกี้กูลืมแล้ว78 78บวกกับพี่อีก46โอ้โห124 ปี กูไม่ทางอยู่ถึงหรอก วิธีเดียวที่กูทำได้คือกูต้องผสมพันธุ์ทุกปี เพื่อจะได้มีไอเซตแต่ละปีเอาไว้ทดลอง แล้วมานั่งคัดกันว่าไอเซตรุ่น1รุ่น2รุ่น3ต้องผสมพันธุ์ต่อเนื่องอะเบสเราต้องผสมพันธุ์20 ปีต่อเนื่องอะ ทุกปีอะปีละครั้ง ทำเหมือนวัวควายเลยกูเนี่ยตอนเนี้ย อันนี้แค่เล่าให้ฟังว่า แต่เขาไม่ทำกันในมนุษย์หรอกนะ โอเคดังนั้นเวลาน้องจะมีแฟนเนี่ยน้องคัดเลือกพันธุ์หน่อย จริงคัดเลือกพันธุ์หน่อย ทำแบบสอบถามเลย โอเคจริง อ่านเอาเต้นน้องแบบว่าพอแล้วตระกูลกูโง่รุ่นกูพอแล้ว โง่รุ่นกูพอแล้วดังนั้นเจอแฟนปุ๊บให้มันทำ test เลยเอา test พี่ก็ได้ฟิสิกส์เคมีคณิตชีวะ ทำ test ผ่านเฮ้ยเต็ม10ทุกอย่างเฮ้ยมึงมาผสมพันธุ์กับกูเลย คือไม่ต้องรอจีบไม่ต้องไปรอไปดูหนังเสียเวลาจับมือเสียเวลาผสมพันธุ์เลยกูอยากได้สายพันธุ์นี้ โอเคไหม แล้วเกิดออกมาปุ๊บคะแนนแม่งติดลบติดศูนย์บอกไปไกลๆตีนกูเลยไป โอเคสายพันธุ์มึงไม่ไหวสายพันธุ์กูก็แย่พออยู่แล้วโดนสายพันธุ์มึงอีกกูก็กลายเป็นซุปเปอร์โง่เลยคราวนี้ งั้นน้องต้องพยายามคัดเลือกสายพันธุ์หน่อยนะโอเคบางทีเราก็มองแค่หน้าตานะครับแต่ไม่เป็นไรหรอกสติปัญญาก็ฝึกกันได้แหละนะครับก็ฝึกไม่ยากง่ายมากเข้าไปในเว็บไซต์ เปิดกวดวิชาที่ดีสุดในชลบุรีน้องจะเจอ แหล่งฝึกสติปัญญาน้องไม่ต้องไปผสมพันธุ์กันมั่วแล้วไงน้องก็มาเรียนที่นี่เลยนะครับแล้วเราก็มาผสมพันธุ์ในนี้เลย รักใครชอบใครผสมพันธุ์กันเอง โอเคครับพอได้งี้ปุ๊บเนี่ยก็แสดงว่าอะไรก็คือว่าเราก็จะได้ไหนบอกที่เก็บเกี่ยวง่ายจะต้องมีต้นยังไงครับ ต้นเตี้ยนะครับต้นเตี้ยถ้าเกิดผลผลิตสูงฝักเป็นไงครับฝักใหญ่ฝักอวบนะครับรสชาติที่ดีกว่าเดิมก็คือหวานเป็นไงครับหวานมากปลูกในฤดูแล้งได้คือทนลายทนแล้งแต่ข้อเสียก็คือว่ามันใช้เวลานานเพราะว่าต้องผสมพันธุ์กันหลายรุ่นกว่าจะได้สิ่งที่น้องอยากจะเห็นมันก็คือลักษณะตามต้องการโอเคแล้วก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต้องเป็นสิ่งมีชีวิตสปีชีส์เดียวกันนะครับหรือใกล้เคียงกันนะเพื่อที่จะให้ลูกออกมาไม่เป็นหมัน โอเคมันมีข้อจำกัดไง มันทำได้ข้อจำกัดแต่เขาบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องห่วงครับ now ปัจจุบันเขาบอกว่าความรู้ทางด้านนะครับทางด้านพันธุศาสตร์ระดับโมเลกุล ไอ้ระดับโมเลกุลไม่มีอะไรมากหรอกระดับโมเลกุลคือระดับลำดับเบสอะ นั่นคือระดับโมเลกุลละคือสามารถเห็นลำดับเบสมันเลยคือไม่ใช่รู้จักแค่โครโมโซม ไม่ใช่รู้จักแค่ DNA ครับแต่เห็นไปถึงเบสเลยว่ามันมีรหัสพันธุกรรมอะไรบ้างนั่นคือระดับโมเลกุลเลยความก้าวหน้าเป็นไปอย่างรวดเร็วส่งผลให้มีการใช้เทคโนโลยีทาง DNA เพื่ออะไรบ้างหนึ่งก็คือปรับแต่งยีนย้ายยีนข้ามสปีชีส์ครับเหมือนเอายีนเรืองแสงในแมงกะพรุนย้ายไปอยู่ในปลาซึ่งเป็นคนละสปีชีส์กัน เรียกว่าย้ายข้ามสปีชีส์ถูกไหมฮะ น้องครับไอ้แบบนี้มันก็ถ่ายเทยีนเหมือนกันนะฮะ โอเคไหม เพราะตอนที่มันแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสมันก็มีการแยกโฮโมโลกัสโครโมโซมถูกไหมครับใช้กฎการแยกของเมนเดลแล้วก็รวมกลุ่มอิสระถูกไหมครับมันก็มีการถ่ายเทยีนเหมือนกัน โอเคแต่เป็นการถ่ายเททางดุ้นแต่นี่คือถ่ายเทบางส่วนนะอยากได้ยีนอะไรจกแค่เล็กน้อยในรหัสพันธุกรรมนั้นแล้วก็ไปใส่แมป ก็จะได้เลย ตามทันไหม ทันนะโอเค มีการใช้เทคโนโลยีทาง DNA นะครับเพื่ออะไรเพื่อศึกษาจีโนมรู้จักจีโนมไหมฮะของคนมีกี่พันล้านคู่เบสนะ3,000 ล้านคู่เบสใช่ไหมออกมาทั้งหมดกี่ลักษณะยีนนะลักษณะเราคือ2เท่าไหร่นะ25,000 ลักษณะถูกไหมครับโอเคมีการนำไปประยุกต์ทางด้านไหนเป็นประโยชน์มากครับก็คือด้านการแพทย์มีนะครับก็คือการเกษตรกรรมมีนิติวิทยาศาสตร์มีเอาไว้ตรวจสอบลักษณะบุคคลนะครับเวลาอยากรู้ว่าใครเป็นพ่อแม่ใครลูกหายไปใช่แม่หนูไหมหรือว่าต้องการดูว่าเอ้ยผู้ต้องสงสัย5คนนี้มีคราบเลือดของฆาตกรอยู่ใครเป็นฆาตกรกันแน่ๆก็จะใช้เทคโนโลยีนะครับพันธุศาสตร์ระดับโมเลกุลไปช่วยในการอธิบายโอเคนะทางด้านการแพทย์ก็ใช้อยู่แล้วนี่ทุกวันนี้ก็โควิดไงไอ้วัคซีนที่น้องใช้กันอะ ถูกไหมมันก็เอาเชื้อไวรัสทั่วไปแล้วก็ฉีดไม่ให้มันกลายเป็นโคโรนาไวรัสแต่ทำให้มันมีโครงสร้างที่ไม่ก่อโรคต่อเรามากนักแล้วฉีดเข้าไปเพื่อกระตุ้นการสร้างแอนติบอดีในร่างกายนะครับโอเค ช่วยอะไรอีกแน่นอนว่าข้อสำคัญสำหรับพี่นะแม่งช่วยลดเวลาในการที่จะได้สิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะตามต้องการ ก็หวังว่าที่เกริ่นไปทั้งหมดน้องน่าจะพอรู้สึกว่ามันน่าสนใจขึ้นว่าเราสามารถจะทำอะไรที่มันแปลกๆประหลาดๆได้ถ้าเรามีความรู้เรื่องพวกนี้นะครับโอเค คราวนี้เดี๋ยวพี่จะให้พักหายใจนะฮะสักนิดหนึ่งก่อนให้น้องได้รู้สึกกระตุ้นความอยากเรียนสักหน่อยหนึ่งนะครับตื่นตัวนะเดี๋ยวมาฟังกันต่อ